ชีวิตที่เรียกว่าจนเหยียบดินฉายาของเฟิร์สเนี่ยก็คือแบบว่าเกิดมาเนี่ยไม่มีบ้าน เกิดมาในพื้นดิน เกิดมาที่ป่านะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไปอยู่ในป่า อุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกก็คือจบแล้ว จบแล้วอายุ ยี่สิบห้า ทำงานอยู่ที่คุมอง แต่ดันมามีน้องแฟรี่อ่ะที่บอกอะค่ะว่า single mom อะค่ะ เพราะว่าเฟิร์สโดนหลอก ขอเล่าให้ฟังตรงนี้เปิดเป็นที่แรกเลยแล้วกันนะคะ
ก็หลังจากคือข่มขืนเสร็จแล้วแม่งแม่งแม่งไปเลยอย่างนี้เหรอ
อยากรู้ความจริงหลังจากนั้นไหม
เออ
มีอยู่วันหนึ่งก็บอกกับเราว่า เอ่อ อยากไปสุวรรณภูมิไหม หุยเราอยากไปมาก เกิดมาไม่เคยเห็นเครื่องบินเลย เราอยากไปมาก เขาก็มารับเราตอนประมาณแบบสองทุ่มหรือสี่ทุ่มนี่แหละ ก็ขับพามีลูกน้องคนนึง แล้วเขาก็นั่ง แล้วเราก็นั่ง ก็ไปถึงสุวรรณภูมิ แต่พอไปถึงอ่ะเขาหายไปไหนไม่รู้อยู่สี่ห้าชั่วโมง เขาก็บอกกับลูกน้องว่ามันดึกแล้วอะตีสองแล้วอะเราไปรออยู่ประมาณแบบสี่ห้าชั่วโมงอะเขาบอกว่า เอ้ย มึงกลับไปก่อน เดี๋ยวกูพาเฟิร์สไปส่งก่อน เท่านั้นแหละ ขากลับเขาก็พาเราเข้าโรงแรม พาเราเข้าโรงแรมอะแล้วเราแล้วเราก็โดนทำร้ายนะคะ โดนหลอก โดยการที่ครั้งเดียวท้องเลย นั่นคืออุบัติเหตุครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยค่ะพอมีน้องแฟรี่มาเนี่ย อายุ ยี่สิบห้า เนาะที่เขาบอกว่าเบญจเพสเนี่ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ จากวันที่โดนทำร้ายจนมาถึงครบหนึ่งเดือนอะเฟิร์สมานั่งอยู่ที่ที่พักที่คุ้มมองให้เราพักอะเฟิร์สก็ตรวจไปซื้อที่ตรวจมาเพราะว่าเมนมันไม่มา เฟิร์สก็ไปซื้อที่ตรวจมา เฟิร์สก็ดูโหมันไม่เหมือนในละครเลยทุกคน มันไม่เหมือนเลยอะที่ในละครมันจะต้องแบบ <gasps> แต่สิ่งที่เฟิร์สรู้สึกคือเฟิร์สอยู่เงี้ยมือสั่น ท้อง ทำไงดีวะ แต่สิ่งหนึ่งคือกูต้องเอาลูกไว้อะคือเราทำแท้งไม่ได้อะไม่เคยคิดอยู่ในหัวในสมองเลยอะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่บาปกรรมมากทำมาค้ากินไม่ขึ้น เราเคยได้ยินไงตอนเราอยู่มหาลัยคนคนเขาก็พูดหมอดูก็บอกใครที่ทำแท้งนะจะทำมาหากินไม่ขึ้นใครที่แม้กระทั่งคิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันในกลุ่มเพื่อนครูมองเพื่อนในกลุ่มกลุ่มกลุ่มเพื่อนครูมองก็บอกว่าไม่เป็นไรช่วยช่วยกันสู้ก็ท้องไปจนถึงเก้าเดือน แปดเก้าเดือนก็ถึงเวลาลาคลอดถึงเวลาลาคลอดเราก็
แล้วระหว่างทางเก้าเดือนนี่นายทหารนายทหารคนนั้นเขาว่าไง
ไป ไม่ค่ะไม่ติดต่อไม่อะไรเลยเพราะว่าโดนหลอกไง
ก็หลังจากคือข่มขืนเสร็จแล้วแม่งแม่งแม่งไปเลยอย่างนี้เหรอ
อยากรู้ความจริงหลังจากนั้นไหม
เออ
คือโทรบอกเขาครั้งหนึ่ง
อืม
ว่าพี่หนูท้อง
เออ
เขาก็มาบอกว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว
เออ
ซึ่งเราก็ตกใจเราไม่รู้เรื่องเลยว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว แล้วเขาชื่อดังเลยค่ะ
เออ
ต่อให้ถ้าบอกไปก็ทุกคนต้องรู้อะค่ะ แล้วก็แล้วก็ไม่อยากไป
จริงปะ
เฟิร์สถึงได้บอกว่า
จริงปะคือ
ช่องนี้เป็นช่องแรกที่เปิดเรื่องของเฟิร์สจริงๆนะคะ
จริงปะคือเป็นนายทหารชื่อดังมีชื่อเสียงเลยใช่ปะ
มีชื่อเสียงเลยค่ะ แล้วก็ ชีวิตของเขาอะที่เป็นชีวิตจริงอะได้เอาไปทำหนังด้วยค่ะ
จริงปะ
จริงค่ะ <laughs> เขาคือหนึ่งใน
เอาจะพูดเสียงดังทำไมอะ
หนังเรื่อง <laughs> อาสปิเดต แต่เป็นตัวจริง
จัก
อ่านะคะ แล้วทีนี้
กระซิบดิกระซิบมาเลยใครชื่อ กระซิบกระซิบ
ชื่อเหรอ เฮ้ย ชื่อ
ใคร
อ๋อ
ชื่ออะไรอะ
เรื่องสัตว์ในวงการ
จริงปะเขา search เลยนะ
จริง จริงๆแล้ว สิบเอ็ด ปีเนี่ย เล่าเนี่ยก็จำไม่ได้หมดแล้วว่าความรู้สึกนั้นมันคืออะไร เพราะเราก็อยากจะลืม เพราะมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายมาก น้องแฟรี่มาหาแม่หน่อยลูก โอ้โห แฟรี่มาพอดีระวังเตะขาตั้งกล้องนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ทำงานก่อนนะคะ อันนี้คือเป็นการเปิดเป็นที่แรกเลยจริงๆนะคะ คุณดุ๋มค่ะ
ชื่ออะไรนะ
หลังจากนั้นเราติดต่อเขาไปก็แค่นั้น มัน มันก็ เอ่อ เขาก็ไม่ได้แบบ จะช่วยเหลืออะไรหรือว่าจะยังไง เพราะว่า เหมือนเขาพยายามไปบอกให้ภรรยาเขารู้ด้วยซ้ำว่าแบบ เอ้ย ไม่รู้ว่าไปเล่าอีท่าไหนอะ แต่มีผู้หญิงมาโทรมาด่าเราอะ เหมือน เหมือนจะไปเล่าว่าเราอะไปหลอกลวงเขา แล้วผู้หญิงก็จะโทรมาด่าเราว่า อุ้ย มึงหน้าตาก็ดีจบปริญญาตรี แต่ทำไมมาแย่งผัวเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ในมุมของเราคือเราโดนหลอกอะไรประมาณเนี้ย
นี่จริงๆนี่ถ้าเป็นวงการข้าราชการนี่ถ้าเอาเรื่องเขาออกจากข้าราชการได้เลยนะ
มีคน เยอะมากที่ยุเฟิร์สว่า
เออ มันโดนออกราชการเลยนะ
ให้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 แจ้งความ ให้ทำเรื่อง หรือให้ทำทุกอย่าง แต่ทุกคนต้องคิดถึงความรู้สึกว่า เขาบอกว่าเวลาที่เขาจะพูดอะไรอ่ะ เขาจะคิดถึงว่าเวลาลูกโตแล้วมาย้อนดูคลิปที่แม่กับพ่อพูด ความรู้สึกของเฟิร์สเนี่ย จากวันที่เฟิร์สมีน้องแฟรี่อยู่ในท้องจนถึงวันเนี้ย สิบเอ็ด ปีเนี่ย ทุกวินาทีของเฟิร์สอะ ความรู้สึกลูกสำคัญที่สุด เฟิร์สขอพูดตรงนี้นะคะ เรื่องงานก็คือแยกกันเรื่องงานนะคะ เรื่องใช้ชีวิต เรื่องการคำพูด เรื่องอะไรเนี่ย สำคัญมากๆ เฟิร์สก็เลยเลือกคิด คิดถึงว่า เราจะทำเพื่ออะไร ทำแล้วได้อะไร ทำทำไม นั่นแหละค่ะ มันก็เป็นประมาณนั้น ก็ ไปกลับไปกลับทำงานอุ้มท้อง แล้วสองเดือนแรกเนี่ยมันเหมือนมันเครียดอะค่ะเพราะว่า มันกดดันหลายๆเรื่องเนาะก็คือเราท้องจนไม่มีตังค์แล้วเราก็เครียดเราก็จะนิ่งๆแล้วเราก็จะแพ้ท้องกินอะไรก็ไม่ลงอะไรอะไรก็เหม็นไปหมดจนเลือดอะออกแล้วเรามีประกันสังคมก็ไปที่เกษมราษฎร์จำได้ไม่ลืมเลยอะ พอไปถึงอะคุณหมอเขาก็พูดเราตกตอนแรกเรานึกว่าเราแท้งพอไปถึงคุณหมอบอกว่า คุณเครียดจนเลือดออกอ่ะ ก็ทำงานไปโดยที่พยายามคิดดีคิดบวกอะไรไปจนถึง แปดเก้า เดือนอะ จนได้ลาคลอดคุณมองให้ลาคลอดหกเดือนเฟิร์สต้องขอกราบขอขอโทษคุณมองเลยนะคะเพราะว่า เหมือนกับไม่ได้แจ้งลาออกอะพี่ๆที่คุณมองเพื่อนๆและเจ้าของเตรียมห้องเลี้ยงเด็ก เตรียมทุกอย่างเพื่อที่จะ
ไม่ให้เลย
support เราเพื่อที่จะดูแลเรา หนูขอขอบคุณเลยผ่านช่องเลยค่ะว่า ถ้าไม่มีพี่ก็ไม่มีหนูวันนี้ก็เหมือนกันนะคะแล้วก็แบบหนูขอโทษจริงๆที่แบบหนูไม่ได้กลับไปเพราะว่าหนูคิดแบบนี้ว่า พอลาคลอดมาเสร็จแล้วอะ หนูทิ้งลูกไม่ได้อะคือแม่ก็ยังลำบากยังขายของตอนนั้นแม่ยังไม่หยุด หนูยังไม่ไม่ได้มีเหมือนวันนี้แล้วพอเสร็จแล้ว เราเลี้ยงเด็กอยู่อะเขาก็ยังไปเยี่ยมนะพี่นุ้ยพี่ใหม่ก็ไปเยี่ยมตอนนั้นก็ไปอยู่กับแม่บ้านที่สุพรรณ เราก็ ไม่มีมือถือไม่มีอะไรก็จะมีแบบว่าผู้ใหญ่อะที่เขาเอ็นดูเรารักเราอะหลายคนก็ให้มือถือเก่าๆมาให้เน็ตบุ๊กอันเล็กๆมาก็มีอยู่ยังมีอยู่เลยค่ะยังอยู่เลยค่ะ ก็ไปซื้อแบบว่าอินเทอร์เน็ตที่เซเว่นอะแล้วมันบังเอิญว่าโชคดีก็ตัดสินใจเล่นเฟซก็คือเล่นเฟซแล้วก็ เลื่อนไปเจอแบรนด์ที่ขายเสื้อผ้าขายครีมก็เริ่มต้นจากสมัครแบบว่ามีเงินเก็บอยู่อะค่ะเป็นคนที่เก็บเงินมาตลอดเฟิร์สลงลงทุนอะเป็นครีมหน้าใสอะหกชุด แล้วตอนนั้นอะเฟิร์สอะเป็นสิว เฟิร์สก็คิดเอาเองอะค่ะว่าเฮ้ยเราเป็นสิวงั้นเราก็จะถ่ายรูปแล้วเมื่อก่อนถ่ายรูปแบบเนี้ย หน้าตรงอย่างเงี้ย ลง Facebook อะ หน้าตรงอย่างเงี้ยไม่มีแบบแชะแชะไม่มีหลีตาทำอะไรแอปแบบแอปแบลไม่เป็น
คือ ง่ายๆคือไม่มีหัวการตลาดเลยเพราะว่าเราเพราะว่าเพราะจบอะไรมา
ไม่มีหัวการค้าอะไรเลย จบวิศวะอิเล็กทรอนิกส์จบคณะครุศาสตร์เป็นครูสอนวิศวะเป็นครูสอนเกี่ยวกับจบเกี่ยวกับดาวเทียมนอกโลกนู่นเลย
อ่า อ่า
คือยังพอมีหัวการค้าส่วนวิธีการอ่ะไม่ได้มีการตลาดอะไรนอกจากคิดเอาเองเขามีรีวิวทางแบรนด์เขามีรีวิว before after เต็มเลยก็เอา
อ๋อ
ก็เอารีวิวอะมาสร้างอัลบั้มไว้ในเฟซอ๋อเฟซเล่นยังไงไม่มีใครสอนนะเฟซมันมีคำว่าอัลบั้มมันมีคำว่าโพสต์เมื่อก่อนไม่มีไลฟ์สดด้วยมันมีลงวิดีโอเมื่อก่อนก็ยังไม่มีลงวิดีโอมันจะ
เออ
มันจะพัฒนาอัปเกรดมาเรื่อยๆ
เออ
ก็ไปสร้างอัลบั้มไว้พอสร้างอัลบั้มปุ๊บมันเป็นรีวิวคนอื่นอะเราอยากขายตัวเราอะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเป็นหน้าเราอ๋อใช้เม็ดนี้ยุบเฮ้ยมันยุบจริงเว้ย
เออ เออ
งั้นเราต้องบอกโลกว่าอีเม็ดเนี้ยมันหายไปอย่างเงี้ย
เออ เออ
จะเป็นคนคิดแบบนี้ตลอด
เฮ้ยชอบนะคือเขามีรีวิวมาให้แต่เฮ้ยไอ้ที่มันไม่ใช่หน้าเรา
อ่า ซึ่งมันไม่ใช่รีวิวเรา
ก็เราก็สร้างของหน้าเราเอง
เราก็สร้างหน้าตัวเองมาตลอด
เออเออ
ลามมาขาย อันนั้นคือแบรนด์
ค่ะขายอะไรมาบ้างอ่ะ
อันนั้นคือแบรนด์ที่ขายหน้าไง
อ่ะ
พอเสร็จแล้วมันมีเหตุอะค่ะ ต้อง ต้อง ต้องขอไม่พูดถึงว่าออกจากแบรนด์เก่าเพราะอะไร แต่ไม่ใช่ว่าเฟิร์สแบบไม่จงรักภักดีนะคะ คือจริงๆแล้วครีมเขามีสาร แล้วเราก็เลยเปลี่ยนแบรนด์ เราก็เลื่อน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 ไปดูจนมาเจอครีมแม่ฝ้าย เพราะว่าเราอะชอบ
ฝ้ายคาวาอี้อ่ะ
ฝ้ายคาวาอี้
นี่ไปไป
<laughs> แล้วเราคือแบบว่า
ทัวร์ไปเอาให้สุดเอาให้สุดเดี๋ยวฝ้ายฝ้ายเขาดูอยู่
ต้องอันนี้ก็ อันนี้ต้องกราบแม่อีก ต้องกราบขอบพระคุณแม่อีกนะคะ ก็คือมาเจอแม่นะคะ แม่กำลังไปรีวิว เหมือนรีวิวกันอยู่ในช่องออฟฟี่อ่ะ แต่เป็นคลิป
เอาแล้ว
เราก็ อ้าว เข้าทางแล้วนี่ เราขายครีมหน้ามาครีมหน้าแบรนด์เดิมเขาแบบมีสาร
อ่าอ่าอ่า
แต่เขาปรับแล้วนะคะ ตอนนี้เขาปรับจนดีจนถูกต้องหมดทุกอย่างแล้ว เรื่องจริงเราพูดได้ เราก็มาดู เสร็จปุ๊บพอมาเจอแม่ เราโทรไปหาแม่เลย คุยกันปุ๊บ โอนตังเลยสามแสน
โอนให้ฝ้ายคาวาอี้นี่สามแสนเลย
ใช่ โอนเลย สามลัง พี่ฝ้ายมาเลย ใครอะ
เออ
ไอ้นี่เป็นใครวะ ทำไมมันแบบกล้าลงขนาดนี้
เออ เออ
พอมาเจอแบรนด์แม่ปุ๊บ แม่ไม่ได้มีแค่ ครีมทาหน้า มีสบู่ อาบน้ำ มีครีมทาก้น
ไอครีมทาก้นเนี่ยน่าสนใจมันทำให้เกิดอะไรอีก
ข่าวแรกเลยคือข่าวสบู่ก่อน
เออ
เปิดจองสบู่โดยที่มีสบู่ตัวเทสแค่ก้อนเดียว
เออ
แต่มีเงินวันเดียวอะจองมาเป็นแสนก้อน
เฟิร์สทำ
เฟิร์สทำ
ทำยังไง
เฟิร์สก็แค่นั่งขอบอ่าง
อ่า
นั่งท่านี้เลยทุกคนน่าจะจำได้นะคะใน YouTube แล้วก็เอาหัวเข่าปิดหน้าอก แล้วก็ฟอกสบู่
อ๋อแต่ตอนนั้นก็คือโป๊ะโป๊ะ
แต่ตอนแต่ใส่กางเกงใน
อ่าอ่า
แล้วก็บอกว่าเปิดจองสบู่จ้า สบู่อาหรับขิง เป็นแสนก้อน หลักล้านก้อน เงินเข้าคืนเดียว
เป็นล้านเลยดิ
เป็นล้าน เงินเข้าเป็นล้าน แล้วก็ด้วยกะ แล้ว แล้วพอเสร็จแล้ว แล้วแม่ยังไปทำ การตลาดอีก ไปออกรายการพี่วูดดี้เช้า ตื่นเช้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยเกิดมาคุยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
โอ้โห ยิ่งดังเข้าไปใหญ่ ออกข่าวครั้งแรกเลยก็คือ แก้แม่ค้าแก้ผ้าขายสบู่ โอ้โห
อ๋อ
ยอดถล่มทลาย โดนด่า โดนดราม่า ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ เสร็จปุ๊บ ผลิตสบู่จิ๋มหนูมาขาย เพราะว่าเราดังแล้วเรามีชื่อเสียงแล้ว ก็เลยผลิตสบู่มาขาย ใส่กางเกงใน แล้วฟอกบนกางเกงใน ก็คิดดีแล้วอะว่าไม่ได้โชว์จิ๋ม
อืม
แต่เราฟอกข้างนอกอะ
อืม
ก็ขายดีไปอีกและที่สุดพีคในพีคที่สุดข่าวที่สี่คืนเดียวสิบล้านวิวเห็นครีมทาก้นที่สต็อกมามันวางอยู่
เฮ้ยทำยังไงจะขายหมด
โอ้ทำยังไงวะนี่จะคิดอย่างนี้อยู่ตลอดนะทุกคนเป็นคนอย่างนี้ไม่เคยมานั่งคิดว่าเอ้ยแม่ทีมโยนออเดอร์ยังเจ้าของแบรนด์ช่วยหรือยังการตลาดเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแต่คิดตัวเองเสมออันนี้บอกเลยนะสิบเอ็ดปีก็ยังทำอย่างนี้อยู่ เฮ้ยหันไปหูเหลือตั้งสามสิบสี่สิบกล่องนะทำไงดีวะแล้วใส่เกงขายาวอยู่เรื่องของเรื่องคือใส่เกงขายาวอยู่ ก็เลยถกพึบ เพราะว่าถ้าใส่เกงขาสั้นสาบานตรงนี้เลยว่าจะถกขึ้นแต่มันดันใส่กางเกงขายาวจริงๆด้วยสัตว์ด้วยความสัตย์จริงซื่อๆเป็นคนแบบนี้ก็เลยถกพลุบครีมทาก้นสวยไหมคะขาวไหมคะพูดเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วเอ่อฟอกสบู่ค่ะเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า <laughs> ใส่ขายาว ก็เลยต้องถกลง อีก อีกวันหนึ่งเป็นไง
ตำรวจมาบ้าน ตำรวจล้อมอยู่หน้าบ้านแล้วตำรวจพูดว่าตำรวจเยอะมากเพราะยังส่งรูปให้พี่ฝ้ายดูเลยตำรวจพูดว่าผมมารอตั้งแต่ตีห้าแล้วแต่ไม่อยากให้เด็กเห็น อืม ไม่อยากให้เด็กเห็น แม่เฟิร์สอะ <laughs> เป็นลมลำโนรา <laughs> ผีเข้าของเข้าอาจารย์เข้าโนรามาแล้วเป็นลม
ไม่แกล้งเปล่าแกล้งแกล้งแกล้งตำรวจเปล่า
แล้วหนึ่งฟังก่อนนะ แล้ว แล้วหนึ่งในตำรวจเป็นคนใต้แกเชื่อ
เออเออเออ
แกสงสาร
เออ
จากที่แกจะยึดของทั้งหมดไม่ยึดเลย
เออ
อ่าวิ
โอ้โหนี่ได้แม่ช่วยไปอีก
ท่อนนี้ต้องตัดนะ <laughs>
ได้แม่ช่วยไปอีก
อันนี้เรื่องจริงพี่ เขาก็บอกว่าเขาสงสาร <laughs> แต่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 แม่แต่แม่นี่จริงๆค่ะแม่หนูมีครูจริงๆก็คือลำโมลำลำโนราทุกปีนู่นนี่นั่นแม่เป็นคนใต้
อ้าวกูรอแล้ว
เสร็จปุ๊บก็ไปเลยค่ะ กองปราบภาคสี่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศพอไปถึงนักข่าวเป็นร้อย ลงข่าวหน้าหนึ่งทุกฉบับข่าวสดเดลินิวไทยรัฐลงข่าว ช่องสามห้าเจ็ดเก้ามีหมดดังมากมากเหมือนภูมิใจ แต่ตอนนั้นมันไม่ใช่มันแบบโอ้โหกินไม่ได้นอนไม่หลับโทรมมาก
แต่ก็ต้องขายของ
ถ้าอยากย้อนไปอ่ะอยากจะไปแต่งหน้าทำผมมาก
อ่า
เพราะว่าตอนที่เดินไปถึงกองปราบภาคสี่อ่ะ พอไปถึงนั่งอยู่เงี้ยแล้วตำรวจแล้วก็นักข่าว พี่หนูปวดฉี่ ตำรวจต้องคุม เหมือนค้ายาเหมือนฆ่าคน
เออเหมือนกูจะหนีไปไหน
เออถามคำเดียวอันนี้คือขอถามเลยคุมแล้วผู้ชายเดี๋ยวผมรออยู่ข้างนอกนะครับเข้าไป พี่ทำไมต้องคุมหนูขนาดนี้นักข่าวเต็มไปหมดเลยตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
อ๋อนักข่าวจะไปหมดเลยมันก็ต้อง
เพราะเขาจะเข้ามาลุมเราเพื่อจะสัมภาษณ์
ก็ต้องทำตามระเบียบตำรวจเขาเออ
เขากันเพื่อไม่ให้นักข่าวเข้าหาเราตอนแรกเราไม่รู้พอเราฉี่เสร็จปุ๊บเราเดินออกมากับพี่ตำรวจผู้นั้น
เออ
โอ้โหปุ๊บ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 คือเห็นเราเดินออกจากห้องผู้คุมไงไอห้องกระจกอะแล้วนักข่าวรออะ
เออ
แล้วพอเราเดินออกจากห้องน้ำมันมีช่องไงที่จะให้เข้าอะปุ๊บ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 โอ้โห นึกว่าเดินเดินพรมแดงอยู่
เฮ้ย
เราเราต้องไปประกันตัวออกอะ เออเงินประกันประมาณ สองหมื่น หรือ สามหมื่น นี่แหละ เพื่อกลับบ้านมา กลับบ้านมา ครีมทาก้นอะ ผลิตมาละ สามหมื่น กระปุก
อืม
ตัวแทนที่มีของอยู่อะที่เงียบๆอะ เกลี้ยงอะทั่วประเทศ ลามไปจนถึงมีต่างชาติเข้ามา เพราะคลิปไปถึงเมืองนอกเลยค่ะ
แล้วเราก็ทำแบบเนี้ยจนมีวันนี้
ทำแบบนี้มาตลอด แต่ก็แบบว่าก็ศึกษากฎพรบ อย.คอมพิวเตอร์มากขึ้น
อืม
เพื่อที่ไม่ให้โดนจับไม่ให้ผิดกฎหมาย ทำแบบนี้มาตลอดเลย จนถึงทุกวันนี้ก็ยังอยู่แบรนด์แม่ฝ้ายเหมือนเดิม ยังอยู่ที่เดิม ความที่เฟิร์ส เฟิร์สอยากจะบอกเลยนะ สิ่งหนึ่งคือความกตัญญู ความรู้คุณคน จุดเริ่มต้นมาจากไหน มายังไง เฟิร์สถึงได้บอกว่า เฟิร์สไม่ได้ทิ้งแบรนด์แรก แต่บังเอิญว่ามีปัญหาและช่วงนั้นเรายังต้องใช้เงิน มันก็จับพลัดจับผลูในระหว่างนั้นเรายังรอเขาทำให้ถูกต้องไม่ได้ เราก็มาเจอแบรนด์นี้ อ่า ไอ จี ก็มีคนติดตามเกือบ สามแสน นะคะ Twitter สามแสนหก นะคะ แล้วก็ TikTok ครบ หนึ่งล้านวิวแล้วนะคะ เมื่อคืน แต่เฟซแล้วก็เพจนะคะ เสียดายมาก เพจ I am Lovelyfirst ตอนนี้ก็แบบปิวหายไปนะคะ แบบโป๊เปลือยมากไปหน่อย หรือ หรือแบบมาขายของเรื่องเกี่ยวกับลดน้ำหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งๆที่แบบว่าเราบางทีเราก็เวลาที่เรารีวิวหรือเราไลฟ์สดเนี่ย เราจะพูดโดยที่แบบแทบบางทีเราก็อาจจะไม่ค่อยมีสติ เราก็จะพูดเยอะ พูดผิดพูดถูก มันก็จะเป็นกฎของทางเฟซ มันก็จะผิดกฎ ทำให้ปิว ทำให้หายไปบ้าง แล้วก็คนติดตามเฟซอีก สองแสน กว่า แต่ว่าพอขายของมากๆ มันก็จะปิดกั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะสิงอยู่ในแบบ TikTok แล้วก็มาทำช่อง YouTube เพิ่มกับพี่ดุ๋มอีกนะคะ ตอนนี้ ถ้ายังไงอ่ะ เฟิร์สขอฝากสินค้าเฟิร์สทุกตัวไว้ด้วยนะคะ ไว้อุดหนุนเฟิร์สนะคะ แล้วก็สามารถรับไปขายได้นะคะ แล้วก็เทคนิคยังมีอีกเยอะ บางทีก็บอกไม่หมด ก็ทักมาหาเฟิร์สได้นะคะ ทักมา
ที่
ถ้าเป็น Facebook ก็นิทการนันทสุธีพัฒน์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น TikTok นะคะ ก็เฟิร์ส เนาะแปด เฟิร์สแปด นะคะ ไอ จี ก็นันทสุธีพัฒน์นะคะ แล้วก็เพจนะคะ ก็เฟิร์สก็จะมีเพจของพี่ พี่ดุ่มนะคะ ก็เป็นกับข้าวเมียที่แบบจะลงเฟิร์สอยู่บ่อยๆ ก็ถ้าอยากดูเฟิร์สทำด้วยกันแล้วเฟิร์สก็กำลังจะปั้นเพจของเฟิร์สก็คือที่เอาไว้ขายของก็เพจสวยหุ่นดี
ทำด้วยกันน่ะก็คือ ปั้นด้วยกัน
แต่ที่แน่ๆเลยก็คือทำทันที ทำไม่หยุดนะคะ ทำซ้ำ ทำสม่ำเสมอ ทำเหมือนเดิม ไม่ลืมตัว วันแรกเราทำยังไง วันนี้เรายังทำเหมือนเดิม แล้วก็เงินที่ได้มาก็เก็บไม่ต้องใช้อะไรเลย แล้วก็ลงของกำไรก็ค่าบ้านค่ารถกินใช้กันในครอบครัวนะคะ
พูดสิว่า
Lovelyfirst ค่ะ แก้วใส่แก้วใส่น้ำอยู่
ดูเสื้อดูเสื้อดิปีหมดแล้วอะดูดิ
มีแฟนยังนะ
ยังไม่มีเลยครับ
จริงปะ
จริง
ลูกสาวพี่ว่าง
แล้ว เอ้ย จริงเหรอ
ถามว่าถ้าถามไลฟ์สดอะมีไหมมีเกี้ยวกาวเนี่ยแบบมีแฟนยังก็มีแฟนยังครับแต่พอผมจบไลฟ์หรือว่ามาอยู่ในชีวิตจริงๆอะไม่มีเลย
เข้าใจ
ไม่มีสิบหายอะ
แล้วน้ำตาไหลจริงอ่ะ
เหมือนเหมือนรายการวันนี้ที่เราคอย